ครับผม สวัสดีครับท่านผู้ชมครับครับผมมื้อนี้ก็ โอ้มาลุยป่าครับหามิ้ม คือเก่าครับ เอา
โอ้
มีหยังเสียงหยังพวกข้าพวกข้าอยู่ข้างหลังผม
ในร่องนี่นะ คือบ่ห่างจากก้อนเนี่ยห่างอีเฮ็ดเนี่ย
ห่างอีเหียนห้อยเขาห่างอยู่ด้วยเหรอ
นี่นี่ยามแรงแรง
ครับ
ช่วงนั้น
พานสังบุกป่าฟ้าหลงมาครับ กลัวสิมาพ่อครับ นี่ครับหางที่พ่อ มันหนาสิอยู่นี่แต่ที่แรกแล้วก็แล้วครับมันบ่หนาใหญ่ขึ้นในพุ่นครับ มันก็เลยต้องเฮ็ดให้ผมเมื่อยได้บัดนี้ พุ่น ใหญ่ออกจากนี่ขึ้นพุ่นพี่น้อง
มันเป็นบ่ล่ะคะมันเป็นจัง
ฮะ
มันเป็นบ่
เป็น
เนาะ
แม่น ทางนี้มันห่างโดนแล้วเด้ <laughs> มันอุ้มอยู่เนี่ยพุ่นน่ะหัวหน้าอุ้มสวดจุ่มกุ้มแน่นั่น บ่เสียวไม่แง่เบิ่งคันต้องสิบ่ได้เรียนแล้ว โอ้ยอย่าเฝ้าตีมันแตกเลย <laughs> ให้พรานสังจัดการซะบ่ทางนี้ <laughs> ครับเดี๋ยวไปเบิ่งกันครับ พอแล้ว
แล้วคุณเบิ่งกันสิ
บ่ครับหัวตะยางรอมานี่มาเห็นทางนี้พอดีเลย ทั้งพุ่นเลยว่าได้ไป เอ้าเดี๋ยวตัดครับผม รอซาบ่ได้มันสิค่ำ ครับผมวิธีดับไฟครับ <laughs> ครับ ไฟเฮาหลังจากที่เฮาอุดแล้วเฮาต้องดับให้สนิทครับดับให้เรียบร้อยเพื่อความปลอดภัยเนาะเพราะว่ามันเป็นป่าหญ้าป่าหยังแห้งจังซี่เฮาต้องดับให้ มอดสนิทครับ <laughs> ครับก็สรุปว่าหังข้างใต้ก็ห้างครับ ย้ายขึ้นไปหังข้างเทิงก็ห้างอีกบ่มีน้ำหวานพี่น้องเหี่ยวครับพลาด อด บ่ได้กินดอก ไปหาหม่องใหม่ครับ ครับผม พอแล้วครับ หังที่สองที่เจอ ปลาไผ่ครับ คุณเหรอครับ อู้อยู่ฟังคุณ แต่ผมเขาฟังนี่ ฟังคุณเป็นไงครับท่าน
ดีก็ทั้งห้อง
ดีกว่าทั้งนี้ จัดไปครับ ท่านสั่งไว้ทั้งคุณเขาง่ายกว่าครับผม เดี๋ยวเขาเขาไปลุยทั้งคุณครับ ทั้งนี้ไปยาก อ่ะ หมุนไปไหม อึ๊บหาป้องหมุนไป บุกป่าฟ้าดง อึ๊บ ว้าว
ทางนี้คือมีเป้าหมายอยู่มันบ่ทันห่าง
เออ เออ นี่แหละครับ เป็นยังไงในที่สุด เขาก็นำเขามาพอแล้ว เป็นไง
กุ้มๆเนี้ยเราหมอบๆเนี่ยน้ำไผ่มันแห้งคมหมอแห้งล้น
เออ ปาด ดินใส่ตาเลยวะนี่แม่ นี่ มันเห็นหัวโล้นบ่อย เอาไหมเอาไหมครับ เขาเขาไปใกล้บ่ได้ต้องหาควันนำเขาไปก่อนครับ หนีบง่าไปได้แตกบึ้มใส่รถวะนี่แม่ ปาดโธ่
โอ้เบิ่งเวทีเอาเพิ่น
อ้าว
นี่มันจื้อบ่สิ
ควันเข้าไปก่อนครับ หมดไปแล้วครับ อันใดพ่อมุดก็มุดอันใดพ่อมุนก็มุน โอ้บินออกมาหันตั้งกาดเกือบบ่ทันนะ
วิธีหลบวิธีหลบมิ้มครับ
ตั้งกาดครับตั้งกาด ลบมัดครับ ต้องตั้งกาดครับ ต้องตั้งการ์ดให้ดีครับพี่น้องถ้าตั้งการ์ดว่าดีนี่ อาจจะถือมัดนอกได้ง่ายครับ เออ
ว้าว
มาแล้วเออ แจมบ่แจมบ่แจมมีน้ำหวานได้ถึง เออมันคือเป็นจังซี่อะ น้ำหวานคือบ่เต็ม ขึ้นไปก็ใส่สั้นสั้นลงลงเข่าจะฟองมาท่าน
ข่อยอยู่กับเจ้าโพดเถอะข่อยหนีก่อนเด้อ
เอ ไปแล้วครับโอ้ พรานสังทิมผลผมแล้ว น้ำบ่เต็มครับผม เออมีน้ำเครื่องเดียว มาแล้วครับ ครับผมเอ่อช่วงนี้มันก็จะเป็นมิ้มขางแหลมคือที่ผมว่าไปในคลิปก่อนนะครับ น้ำหวานมันก็สิบ่เต็มมีแต่ข้างเทิงครับข้างใต้บ่มี แต่ก็ยังดีที่มีครับ พอได้ไปตื้มกัน ว่าสิบ่เอาดอก หางได้มาหาแล้วเราต้องเอาครับ ถ้าบ่เอาเราก็บ่ได้ ถ้าบ่ได้ ก็แสดงว่าเราบ่ได้ ไป <laughs> มา มาพออีกครับหางหนึ่ง โอ้น้ำหวาน เออหางนี่พี่น้อง หัวน้ำหวานสวดจุ่มกุ้มครับ อุ้ยคัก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 ถ้ามันเต็มเด้อ เอา ไปให้พรานสังขึ้นไปจัดการครับผมห้างนี่ เนื่องจากห้างวังหัน พรานสังเล่นผมครับ ห้างนี้ผมต้องเอาคืนครับ ขึ้นไปย่างธรรมะทแมงครับผม โอ้ติ นึกว่า โดนซะแล้ว ขึ้นไปหอดว่าอื้อว่าสัน นี่นะครับพรานสังกำลังโชว์กามดากอยู่ครับต้นนี้ เนี่ยคืออื้อดูแท้ <laughs> โอ้น้ำโอ้ย เฮ็ดให้รุ่นน้ำเว้ย นะครับ หนังตบแล้วครับ แสงว่าขาดแล้ว รอรุ่นว่าสิออกมาแบบใดครับผม มาแล้ว ลังเล็กๆแต่น้ำหวาน เป็นยังไงครับมารุ่นโอ้ รับครบเพลิง โอ้ยคือสั้นไปหนีวะ เนี่ย คบเพลิงขยายร่าง ดับให้เรียบร้อยครับเหยียบ นี่แหละครับ ห้างใดก็คือกันครับมีน้ำหวานแต่ข้างเทิง ข้างล่างสีบ่มีน้ำหวานครับก็ เนื่องจากอาจจะเป็นเพราะ ข้างแหลม คือผมว่า เพราะสังเกตเบิ่งแล้วเป็นคือกันแทบทุกห้างเลย น้ำหวานสิบ่ค่อยมีครับนี่เครื่องเดียว แต่ก็ยังได้ครับ บ่หลายแต่ก็ยังได้ไปตื้มกัน สะสมกันไปเรื่อยๆครับผม ครับ กลับออกมาหอดรถแล้ว พานบแยกไปอีกทางหนึ่งครับ กลับมาเห็นนอนอยู่หลังรถขึ้นอืดจนแมงวันตอมพี่น้อง เอ้ยเมื่อยคักว่าซั่นว่า พานสั่งกับเบิดพ่อพานสั่ง ใส่ละได้ นี่แหละครับผลงาน <laughs> น้ำหวานบ่ค่อยมีเลย มันก็สิเป็นย้อนมื้อนี้เป็นข้างแรมคือว่าครับ แต่ต้องรอเบิ่งข้างขึ้นวันสิมีน้ำบ่ โอ้เราหิวข้าว สงสัยเราหิวข้าวอาการแบบนี้ หิวบ่ต้องสงสัย
ไม่ต้องสงสัยหรอก
หิวคักๆ โอ้ย ครับผม ย่างเข้ามา ย่างเข้ามาย่างเข้ามาย่างเข้ามา พานบครับย่างมาครับ มาแล้วครับ พอแล้วครับ
ยังล่ะ
พอพานบแล้วครับ โอ้นี่เห็นพานบมาเบิ่งอันนี้ครับผม นี่นี่มาเบิ่งอีหยังนี่ เห็นแล้วไป เห็นแล้วไป
ข่อยที่บอกไหมคอยอยู่ข่อยใส่ปลาน้ำ
เอาอีกแล้วครับ <laughs> โอ้ มันมันมันบ่นี่เนาะ มันบ่หายได้เหรออาจารย์ ขนาดสั้นงาไฟใส่มันยังบ่
เฮ้ย อย่า อย่าเป่าไปหยอกมัน
โอติ
เดี๋ยวค่อยหยอก
<laughs> ต่ำๆต้องให้คนที่สูงเงาเข้าดี มนครับ
โอ้ดูคอนแห้งพร้อมตัวเนี้ย โอ้ทั้งในกันเขา
เออ เออ เรียนผมแล้ว
นี่บ่แม่นเด้อ โอ้ยตัวไหน นั่นตัวเนี้ย เล็บแมวอ่ะ
น้ำเล็บ น้ำเล็บแมว เราคือวันอาทิตย์ พันนบว่าสุกคนเข่าเสาคนออกพี่น้องแต่วันอาทิตย์นี่บ่ฮู้ว่าคนไปใส่
คนเขา เขาคนเฝ้าคนนี้ ว่า
เออเสียงพันสั่งเฮ็ดหยังอยู่ทางพุ่นเนาะ
ตกคอน
<laughs> สงสัยควันมิ้มผ้าหักมันดังคึมรถพี่น้อง โอ้ยเรื่องอลามงามสะพรั่ง ดุจดังขมิ้น อุ๊ยคือเอาง่ายคือหนีบง่ายแท้ ปัดผมเอากับพานสังคือบ่เป็นจั่งซี้
พากันคัดหาเอาอันนี้ยากๆเอาเพียง
เสียงพรานสังเอิ้นอยู่ทางพุ่นครับ มามาพี่น้ำเนี่ยเด้อสงสัยพ่ออีกแล้วครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยวมันมาแล้ว
อีหยังมา เฮ้ยให้ผมถอยก่อนบ่
ดึงไว้ก่อนนะ
ดึงเลย โอ้ย โดนแล้วครับ
บ่บ่ถือก
บ่ถือคือมาอยู่ซั่น
นั่นเดี๋ยวไร
ใส่
เนี่ยอย่าคมลงเลยล่ะ นี่แม่
<laughs> โอ้มันคนละอันดิ นั่นมันมีสองเด้อ
อืม อย่านะอย่ารอเร็วนะ
<laughs> พันนบหมานแล้วครับหมานแล้ว
มันไม่มีเสียกอะครับ
อ๋อ
ก็เสียกเนี่ย
เสียกอยู่ในกระเป๋าถึงรถ เดไปเลย <laughs>
เดี๋ยวกันเราอยู่ตรงนี้นี่ไง
เออ
เอาเอารถไปเลย แต่ก็ชัด เอ๊ะ
เออยังอีก โอ้ย เดี๋ยวก็เออเดี๋ยวก็เออจักมันยังก็มีแต่เออเออเออ ไม่ยังเลย ปาก โอ้ย
ดึงไหลออกอย่างนี้ก็
ดึงไรอีกแล้ว โอ้ย บ่เห็นครับ
โอ้จะถือบ่ถือบ่
มันบ่เห็น มันดึงได้ดึงได้แต่หนวด เรื่อง
โอ้สามแล้วครับสามแล้ว
มันทั้งที่ผมเดี๋ยวผมเอาควันไปอยู่เหนือลมให้
เอาสินะ อยากเรียนน้ำ
อืม เพราะว่า มันบ่ถือลม เออมันบ่ถือควันครับมันก็เลยเล่นผ่านนบครับ ผมก็เลยต้องเอาควันออกมาจากเหล้าครับให้เหล้าเล่นสดเลย บ่ต้องใส่ควัน เฮ้ยควันกันหน่อยโพด ไปแล้วครับ ตัดออกไปเรียบร้อยครับ เออ
เอาไปเบิดทั้งที่ละ
ออกมาแบบแบบทุลักทุเลครับ <laughs> ได้จากแม่ก็
เอา เอาไปสามครับ
สามโอ้ยบ่หมัน
สบายใจ
สบายใจแล้ว ว้ย
ไปกันครับพี่น้อง ไม่อยู่แล้วครับ
ว่าแล้วก็ไป เออโอ้ย นะครับ น้ำหวานมีแต่ขังเทิงน้อยเดียวคือเก่าครับ สงสัย โอ้ คือสิบ่หมันน้ำครับมื้อนี้ หมันหั่ง หั่งนี่หมันอยู่แต่น้ำหวานบ่หมันครับ เพราะว่า ก็
ครับ
บ่บ่เสียก็น่าเสียครับเพราะว่าขังแหลม
นั่นไงอยู่ตรงนี้
ก็บ่แน่ใจดอกว่าเกี่ยวบ่แต่ แต่เอามาหลายหั่งแล้วมันก็ คือเก่า
ตะเวนตกในตะเวนออกด้วยเนี่ย ฮะ
นี่ครับมาพออยู่ก่อนนี่อีกห้างหนึงครับผม
ไป ไปเอาจริงไง
เอามันเป็นอย่างเราครั้งนั้น ครั้งไอ้อยู่กับเกาะกับเงาไม้ไผ่นั่นน่ะมันอันตราย
ห้างนั้นแล้วมันบ่ย่านควันน่ะ โอ้ขาวจั่วเลยพี่น้องห้างนี่ ก่อเดียวสองห้างครับ เออ
นั่นน่ะสนาเจ้าน่ะหังสนาเจ้าน่ะฟ้าอันตรายอ่ะ
ใส่
นั่นน่ะเมียเขียวๆน่ะ
แม่เขียวๆ
เออ เห็นว่าน่ะเงาไฟห้างๆไหลลงมาน่ะง่ายๆน่ะ
นี่ว่าเงาตัวต้นต้นนั้น
เออล้ำมันน่ะ
ครับเขาก็ไฟจูดขึ้นไปแล้วพี่
สี
เฮ้ยแม่หน่อยๆนึงย่านที่หยัง
เออ
ห้างนี่ขาวจั่วครับแต่บ่รู้ว่าน้ำเป็นจังไดครับ
เขาจั่วกับหัวด้วยกันนี่ กับคือปีเขาเขาใส่ว่ากัน
มาหลุ่นซอยกันครับปลาพานบสิโดนอีกบ่
บ่คือว่าจังซั่น
โอ้ติ เอ้าเพิ่นผู้หมานเนาะ
โอ้ยหาขวงเอ้ย
แม่นล่ะ แตกซ้ำ <laughs> เรียบร้อยครับ พานบน้ำแตกครับพี่น้อง มาแล้วครับมาแล้ว อีกหนึ่งลัง น้ำแตกตามระเบียบ ถ้าน้ำบ่แตกบ่แม่นพานนบครับผม
เขาบ่เห็นสนุก
อืม แต่ก็ บ่เต็มคือเขาครับแต่ก็แค่แน่อยู่ ถึงบ่เต็ม แต่ก็ใครเนี่ย ไปอีกครั้งหนึ่งครับ ครั้งหนึ่งอยู่ฝั่งนี้ครับพานสั่งจัดการ ถากและทาง รับแต่งกิ่งไผ่ทั่วราชอาณาจักร <laughs> หลบกันครับผม
อย่าง
<laughs> รู้สึกว่า ไอ้ที่บินมานี่ มันบ่แม่นแม่มิ้มครับ <laughs>
ผมนี่ครับ
ฮะ
อย่างนั้น
บ่แม่นเด็กบุญแม่แตกยาบๆอยู่พุ่นนะ
เจ๊
นั่นน่ะอยู่กาบกาบมันไผ่แห้งน่ะ
เฮ้ยขยอนอันนั้นล่ะแมงเอ้ย
เนี่ย
นั่นน่ะ
<laughs> บินมาใส่หน้าผากต่ำแล้วนะคุณ
โอ้จริงยังว่าไรเด้อ
ต้องใส่กรรไกรอย่างเดียว มันบ่ย้านควันทำหน้านั่นน่ะ หลบเข้ากำบังครับผม
เอารถ
บินมาใส่หน้าผากต่ำนึงโอ้
นี่เป็นเรียน ฮะ
ไปแล้วครับ ห้อยโหนจนทยอน
มันคือบ่มีหรอกเจ๊
มีอยู่
อยู่ใส่เดียวเนี่ย
เฮ้ย
ดับแล้วบ่เนี่ย
มัวทำ
กำลังสิฮอดมา
ใส่
โอ้ย
เกียดกับบ่มักเด้อ
มันแห้งบ่เที่ยหรอวะอาจารย์
พี่ต้องจุดแต่ข้างใต้พี่ครับ ขอบขอบไตมัน
โอ้นี่ก็คือเป็นอยู่กับตามเลยบัดนี้ตัดแบบใดวะ
มันจำเงาเลย
อืม
ตัดจำเงาแล้วแล้ว <laughs> นั่นสั่งว่าจำเงาเลยพี่น้องห้างนี่ ควัน จำจริงต้นอ่ะ แต่น้ำหวานกับมีอยู่ครับ มีแต่ข้างเทิงคือกันเลยครับ
อืม
อืมบินมาไกลตาเลยแม่ละ
คนนี้ก็บ่ยอมคือกันว่ะ จุดจังได๋ก็บ่ใหม่อยู่มันคือฉลาดอยู่เถอะวะ มันอยู่กาบเป็นแหม
อืมบ่เป็นดอก
เป็นว่าขี้มีมันเบิดแล้วเว้ย เอาไหมก็ไม่ไหม
อุ้ยอุ้ยโอ้ โมเมนงาไผ่เหนียวเด้อครับกรรไกรบ่เข้า <laughs> ว้า นี่ ฮึบเสียบเพิ่งทึง <laughs> ได้มาแล้วครับ เออ โอ้เออเออ <laughs> คือเฮ็ดจังซาน
เอาเอานี่นะ
คือเฮ็ดจังซาน คือเฮ็ดเล่าคักแท้
ไม่รู้
เอาอีกอันหนึ่ง
อีกครั้งนึงเจ็บ
ควนเหรออีกอันหนึ่ง มาแล้วครับลงมาแล้ว ไปกันเด้อครับผม ผม ผมไปอยู่แล้ว
โดนวางยาแล้วครับ
ที่นั่นได้แตนลอยหลังวะ
นะครับสรุป หมายนี้ได้สามหังครับผม ว้าว แต่น้ำก็บ่ค่อยดีเป็นไดครับ แต่ก็ได้สามรัง เบิดแล้วครับหมายนี้มีกอไผ่อยู่สี่ห้ากอครับในสามหังก็ แต่ว่ามีกอนั่นได้ สองหังอยู่กอเดียว